สนับสนุนโดย iHerb Sugar Free ชุ่มคอ ไอเมื่อไหร่อย่าลืม iHerb
เช้าวันนี้ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที บรรยากาศที่เรือนจำกลางคลองเปรมเป็นไปอย่างคึกคัก เมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางมาพร้อมกับนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ นายปีดกสุขสวัสดิ์ และนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ เพื่อเข้าเยี่ยมนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรี ทันทีที่เดินมาถึงมีกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งมารอให้กำลังใจ พร้อมนำภาพไปฝากถึงนายทักษิณและมอบพระเครื่องให้นางสาวแพทองธารได้กล่าวว่าให้เก็บติดตัวไว้จะได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวสังเกตว่านางสาวพินทองทาได้ถือจดหมายที่มีข้อความด้านหน้าเขียนไว้ว่า Grandpa ทักษิณซึ่งสร้างความสนใจให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ เนื่องจากคาดว่าเป็นจดหมายจากหลานส่งถึงคุณตาที่ถูกคุมขัง